สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับช่องที่นำเสนอนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ พระเกจิวัตถุมงคลต่างๆนะครับวันนี้ก็ ขอนำพี่ๆทุกท่านนะครับมาชม เหรียญนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนทานทหารที่ เพิ่งสร้างมาในปี 2514 นะครับแต่วาระนี่ก็คือที่สร้างก็คือเป็นปี 2513 นะครับก็คือเหรียญไตรมาสนะครับวันนี้นะครับเหรียญไตรมาสนั้นผมทำหลายคลิปมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหน้ากากเนื้อ เงินนะครับเนื้อ ทองทิพย์อะไรต่างๆนะครับวันนี้ พามาชมเหรียญที่เป็นแบบสีสันแบบทองทองบ้างนะครับสีทองทองตัวนี้ไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับเป็นแค่เนื้อทองฝาบาทธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่าสีนี่โอ้โหนะครับอันนี้มันสะท้อนแสงไฟนะครับถ้าเรามองดูใกล้ๆนี่สวยนะครับ อันนี้เป็นชุดอีกหนึ่งชุดที่ครบ5พิมพ์นะ ชุดครบ5พิมพ์นั้นผมได้ ทำไปหลายเนื้อแล้วนะครับไม่จะเป็นทองแดงรมดำทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นพวกชุดที่เป็นหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูชุดที่เป็นเนื้อทองทองบ้างเนาะ แต่สีมันอาจจะไม่เท่ากันนะเพราะว่าไฟนะครับแสงไฟมันสะท้อนนะครับวันนี้ก็ เอาเนื้อสวยๆเนาะมาฝากพี่ๆกันนะครับ นะครับก็มีหลายเนื้อนะสำหรับรุ่นไตรมาสนี่ผมเก็บเป็นชุดเป็นชุดไว้เลยนะครับท่านใดสนใจชุดแบบไหนก็ ลองทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าผม ชุดไหนที่เข้าชุดหมายถึงเข้าชุดหมายถึงครบ5พิมพ์ ท่านไม่ต้องไปตามเก็บให้เหนื่อยนะครับก็คือ เราเช่าแบบครบชุด5พิมพ์ของไตรมาสนะครับถ้าพูดถึงไตรมาสเรามีครบ5พิมพ์ส่องได้สบายใจนะครับวันนี้เรามาดูชุด ที่เป็นชุดนี้ดูครับนี่ครับเริ่มแต่พิมพ์แรกพิมพ์เสมาเสือคาบแก้วครับพี่ๆสีทองทองนะครับ สีทองทองนะครับ พิมพ์นี้ก็ใช้เวลาเก็บนี่ ผมบอกเลยนะ หลายเดือนนะ หลายเดือนนะครับไม่ใช่ว่าเก็บแบบไม่เช่ามาคนมีแบ่งครับโอ้โหกว่าจะมาได้นะครับใช้เวลาเก็บนี่หลายเดือนนะครับ นี่เลยนะครับดูครับ โค้ดนะครับผมจะดูโค้ดอันนี้น่าจะเป็นทองฝาบาทนะมันจะมีทองอยู่2รูปแบบนะที่ผมดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝาบาทนี่ครับดูโค้ดจะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ สีทองสวยครับ บอกได้เลยว่าเป็นทองคำคนจนเลยก็ว่าได้นี่ครับมันสะท้อนแสงไฟ นะครับ หายากไหมหายากอยู่นะครับเพราะว่ากว่าเราจะเก็บ ครบนะครับนี่ครับโอ้โห สะท้อนกับแสงไฟเข้าไปนี้แบบว่า สีสวยเลยนะครับนี่ครับ ช่วงนี้เก็บได้ให้เก็บนะครับโอ้โหพี่ๆดูครับ ความสวยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือเสมาเสือคาบแก้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นบล็อก เสมาวัดหนังบ้างนะครับเสมาวัดหนังก็ ความยากของการเก็บแบบนี้ก็คือ กว่ามันจะครบชุดนะพี่นะ กว่ามันจะครบชุดเห็นไหมครับโค้ดจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะเป็นเนื้อเดียวกันนี่ถ้าเราดูโค้ดเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับต้องมองตรงนี้นะครับพอดีแสงไฟนะครับมันไม่เท่ากันแล้วมันสะท้อนกับถุงพลาสติก ที่หุ้มตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหสวยๆนะพี่นะ ดูลายกระหนกนะโอ้โหนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเกนะไตรมาสนะแต่ว่าอนาคตไม่แน่นะครับตอนนี้เก็บได้ให้รีบเก็บนะครับ ใครเก็บเนื้อไหน เก็บได้ก่อนได้เปรียบนะครับที่ราคายังไม่แรงนะครับเป็นชุดแบบนี้ก็แบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอ้โหนั่งพานครับดูที่โค้ดก่อนเห็นไหมครับ โค้ดตัวเดียวกันเลยต่อโค้ดสวยครับ โอ้โหเพมนั่งพาน ทองคำคนจนชัดๆเลยนะครับเหรียญนี้ พี่ๆดูครับ นะครับ ดูความสวยครับของทองฝาบาทโอ้โหสวยมากครับ นะ นี่เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับพื้นหลัง สีทองทองแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับมีหมายเลขมีอะไรครบทุกเหรียญนะครับ นี่คือพร้อมกล่องเดิมๆทุกเหรียญนะครับมีกล่องมี ฟองน้ำมีอะไรครบทุกเหรียญเลยนะครับขออภัยนะครับเหรียญ หล่นนะครับ ต่อไปครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นทองสตะนะครับนี่ครับทองสตะนะตัวนี้ เนื้อทองอาจจะเป็นไปในทางทองสตะนะครับโอ้โหก็สวยเหมือนกันนะครับ สีออกทองทองนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โหท่านดูครับพิมพ์สร้างบารมีขององค์หลวงพ่อคูณนะองค์นี้นะครับ โอ้โหดูความสวยครับ นี่ครับ ใครสนใจเช่าแบบยกชุดนะครับมีหลายแบบนะครับมีทั้งพลายเงิน นะครับมีทั้ง ลงยาหน้ากากอะไรต่างๆมีหมดนะครับ โอ้โหเสมา ห่วงเชื่อมครับไม่ใช่เสมานะครับเหรียญ กลมห่วงเชื่อมนี้ครับโค้ดจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นทองฝาบาท จมูกครับคมๆนะครับ จมูกคมๆโอ้โหสี โอ้โหถ้ามองจากตรงนี้ครับพี่ๆดู ท่านดูความสวยนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อด้วยนะครับ น่าจะอยู่ไม่นานนะครับชุดแบบนี้นะครับ ดูพื้นเหรียญต่างๆครับ ชุดนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดกี้แท้อะไรยังไงนะครับ เหรียญบล็อกทองคำอะไรต่างๆผมจะทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมเล่นที่เนื้อมากกว่านะครับยังไม่ได้เล่นที่บล็อกนะครับ เขายังไม่แบ่งบล็อกมากเพราะว่า นะครับดังนั้นท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับ ชุดที่เป็นเนื้อทองทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูทีละเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ต่อสอบถามกว่าความยากของมันก็คือกว่าที่เราจะเก็บได้ครบนะครับ ยากมากนะครับก็คือบางทีเราก็เห็นแต่ อย่างเช่นเห็นแต่นั่งพานแบบนี้ก็เห็นแต่นั่งพานพิมพ์อื่นไม่มาสักทีนะครับผมใช้เวลา 2-3 เดือนเลยนะ ในการเก็บชุดเนื้อทองทองแบบนี้นะครับ นะนี่ครับพร้อมกล่องเดิมมีฟองน้ำมีอะไรเดิมๆแบบนี้นี่ครับมีฟองน้ำทุกองค์ นะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นทองสตะหน่อยครับแต่สีก็ออกทองทองเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับดังนั้นก็ สวยทุกเหรียญครับผมบอกเลยนะครับชุดนี้ หายากนะครับหายากไม่ได้ยากตรงไหนครับยากตรงที่เรามาเก็บ รวบรวมนะครับกว่าจะ รวบรวมได้ครบนะครับมันก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับแล้วก็ กว่าเราจะหามาครบทุกพิมพ์นะเพราะบางทีเราก็จะเห็นแต่พิมพ์นี้เยอะเกินไปนะครับเห็นเยอะไหมเยอะนะครับบางทีก็เห็นพิมพ์เดียวนะครับและช่วงนี้นะครับงานต่างๆนะครับที่เป็นงานหน้ากากเนาะในคลิปที่แล้วที่ผมเอามาลงก็ฝากเตือนพี่ๆนะครับดังนั้นก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่เอาถือว่าเป็นเหรียญ ทองคำคนจนนะพี่นะ ทองคำคนจน โอ้โห ถ้ามองเผินๆเนี่ยอย่าว่าเนื้อทองคำนะพี่ๆลองคิดดูเอาไปใส่กรอบทองอีกนะ โอ้โหผมไม่อยากนึกภาพเลยนะครับใส่กรอบทองเข้าไปอีกนี่ อาจจะไม่ทองแท้ก็ได้เนาะ <laughs> หรือใคร มีพอมีทุนหน่อยไปใส่กรอบทองแท้นี่ ผมบอกเลยนะครับสวยวิ้งขึ้นเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาเนาะน้องจะมีเบอร์ไลน์นะครับติดต่อนะครับก็ขอบคุณพี่ๆหลายคนนะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจน้องในการติดต่อสอบถามเรื่องราคาเข้ามานะครับก็พร้อมแบ่งปันนะครับเหรียญไหนพร้อมแบ่งปันทุกเหรียญนะครับในคลิปผม แต่ว่าส่วนมากจะหมดนะ พี่ๆที่ทักเข้ามาทีหลังนี่ก็คือส่วนมากจะไม่ค่อยทันนะจะไม่ค่อยทันก็คือส่วนมากจะมีคนที่รับไปก่อนนะครับโดยเฉพาะลูกค้าเดิมนะครับส่วนมากจะเป็นลูกค้าเดิมที่ เคยเช่าบูชากับน้องอยู่แล้วนะครับก็สบายใจได้นะครับก็หลายๆคนที่เป็นลูกค้าใหม่ก็อาจจะ ไม่มั่นใจบ้างก็มีก็ต้องมันก็เป็นธรรมดานะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่า สมัยนี้โจรเยอะจริงๆครับพี่ โจรเยอะจริงๆบางคนโอนก่อนก็ นะครับโอนก่อนหมายถึงว่าให้ผมไปหาพระแล้วก็ให้ผมโอนเงินมาให้ผมก่อนเลย ก็มีนะครับก็ต้องโอ้โหลำบากใจเหมือนกันนะโอนให้ก่อนเนี่ยเพราะว่าบางทีก็ ไม่รู้จะหาให้ได้ไหมนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณในความไว้วางใจของพี่ๆหลายคนนะครับที่ไว้ใจให้ลองหาพระให้แล้วก็ราคาเราก็คุยกันนะครับตกลงที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็คุยกันได้นะครับตรงนั้นวันนี้ก็ชุดนี้นะครับผมไม่แยกนะ พี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแบ่งก็คงแบ่งยกชุดเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะรวมชุดได้เนี่ยใช้เวลานานนะครับดังนั้นท่านใดชอบแบบสีทองทองไม่ต้องมีหน้ากากไม่ต้องมีอะไรนะครับเอาทองคำคนจนแบบนี้ไปเนี่ย นะครับกว่าจะรวมได้เนี่ยโอ้โหสีทองทองแบบนี้นะครับรวมชุดทองทองไว้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับน้องพร้อมแบ่งปันแต่ว่า ต้องรีบนิดนึงผมบอกเลยนะครับถ้าคลิปออกไปนานแล้วพี่ๆทักมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ส่วนมากจะไม่ทันจะไม่อยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าก็ลองทักทายกันมาได้เผื่อน้องรวมชุดใหม่มาได้อีกนะครับก็ชุดนี้ไปเผื่อรวมชุดใหม่ๆมาได้อีกก็พร้อมที่จะแบ่งปันวันนี้ก็เอาของดีๆของสวยๆเนาะมาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไว้ให้น้องด้วยเพราะเวลาน้องลงคลิปอย่าลืมกิจกรรมการแจกวัตถุมงคลนะครับรอบที่2ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดครั้งที่2จะมาในเร็วๆนี้ดังนั้นท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็ต้องกดถูกใจเอาไว้นะครับเพราะว่าเวลาน้องจะลงคลิปหรือว่าลงแจ้งเตือนว่าวันนี้จะมีการไลฟ์สดนะแจกวัตถุมงคลมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะอย่าลืมนะครั้งที่แล้วพี่มงคลนะถ้าจำไม่ผิดโหได้ไปนี่ ผ้ายันนะแกเอาไปใส่กรอบโอ้โหส่งมาให้ผมดูสวยเลยนะครับก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับที่ได้รางวัลในการแจกในครั้งแรกกิจกรรมการแจกครั้งที่2นะครับเร็วๆนี้มีมาแน่นอนนะครับดังนั้นฝากพี่ๆกดถูกใจไว้เลยนะครับแจกฟรีๆครับแจกฟรีๆครับพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ